สวัสดีครับ <coughs> เชฟโหน่งกินเที่ยว <coughs> วันนี้ หลังจากที่เชฟไปตรวจสุขภาพเรียบร้อยเนาะ <coughs> ขอโทษครับ เชฟก็ ผ่านหมดตรวจเลือดตรวจอะไรเรียบร้อยก็ ไขมันความดัน เบาหวานอะไรก็ติดอยู่ความดันอย่างเดียวเดี๋ยวถ้าเป็นคลิปหน้านี่ เดี๋ยวเชฟ พูดถูกๆขอจิบน้ำกระเจี๊ยบก่อนเนาะ ถ้าไปตรวจงวดหน้านี่เชฟจะลองลดแอลกอฮอล์ก่อน แล้วดูซิว่าความดันมันจะลดหรือเปล่า วันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆเป็นกับแกล้มเลยนะ พล่าหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ เนาะ ก็มีพริก จินดา พริกขี้หนูสวนกระเทียมหอมแดง มะเขือเปราะ ตะไคร้ ใบมะกรูด เนาะ ซอยฝอย แล้วก็มะนาว อันนี้ก็เป็นผักทั่วไป ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง เอ่อ <coughs> ผักหอมด่วน แล้วอันนี้จะมากับ ก็จะมีผักกาดเนาะ แล้วก็จะมีใบโหระพาเนาะ แล้วก็มีชูรส น้ำปลาเนาะ แล้วเดี๋ยวตอน ต้มหมูเชฟจะใช้ต้มเอานะ เพราะว่าเชฟเคยไปแอวบ้านนอกเนาะเวลาเป็นข้าหมูข้าอย่างนี้นะ เปิ้ลก็จะเอา พวกหูหมูเครื่องในหมู เนาะตีนหมูก้าอย่างหมูนี่นะมาต้มเนาะ ต้มแล้วก็เอาละทิ้งไว้เชฟก็จะไปเอามาซอย แล้วทำกับแก้มเนาะพวกหน้ากากหมูก้าอย่าง ปากหมูกะลิ้นหมูกะเดี๋ยวเชฟจะเอาจะไคร้นี่ซอยใส่ลงไปในในน้ำน้อยเนาะเอาหางมันนี่เนาะแล้วหัวมันนี่จะเอาซอยใส่ยำเนาะแล้วก็ เชฟจะใส่ เพื่อให้มันนุ่มหน่อยเนาะเชฟจะใส่เกลือกับน้ำส้ม ไปหน่อยเนาะในน้ำต้มมันนะเพื่อให้หนังมันไม่เหนียวนะครับเพื่อให้หนังมันนุ่ม แล้วมันจะได้เคี้ยวง่ายๆ เพราะถ้ากินแล้วนี่ เคี้ยวหลุดเคี้ยวเลาะนี่มันแบบคุ้มเนาะ ช่วงนี้หมูก็แปลงขนาดนะครับเชฟก็ ปุ้งงงกับมันแต่ โอเคครับเดี๋ยวไปต้มหมูกันก่อนครับ เชฟเอาน้ำใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาตะไคร้ใส่ลงไป เชฟก็จะใส่เกลือไปหน่อยนะครับ เพื่อให้หมูนุ่มเร็วนะครับ เกลือนะครับ น้ำส้มนะครับ เพื่อให้หมูมันนุ่มเร็วครับ ใส่หมูสามชั้นเข้าไปครับ น้ำเดือดๆหน่อยนะครับ หมูมันจะได้ไม่คาวนะครับ เดี๋ยวประมาณสักสิบนาทีเราก็ได้กินแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเวลาเพื่อนๆต้มหัวหมูนะครับ ต้มหูหมู ต้มตีนหมู ต้มเครื่องในหมูในงานเลี้ยงงานบุญงานพระป่างานอะไรก็ช่างนะครับ เอาต้มอย่างนี้นะครับ รับรองนะครับ เปื่อยเร็วครับ นุ่มหอมครับ ไม่เหนียวครับ รอมัน นุ่มสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นมาซอยครับ ระหว่างรอหมูต้ม เดี๋ยวเนาะ แต่ลมลมตกแล้วครับ เพื่อนๆ เชฟขอเปลี่ยนแก้วเนาะ เป็นแก้วใหญ่หน่อย เชฟก็ซอย พริก กระเทียม ใบมะกรูด มะนาว หอมแดง ต้องใส่หอมแดงเยอะหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นหมูสามชั้นเนาะ เดี๋ยว มันจะ <coughs> อันนี้ไปแก้เลี่ยน แล้วก็ตะไคร้ ส่วนพริกเนี่ย เชฟก็จะบีบมะนาวใส่หน่อย เพื่อไม่ให้มันดำนะครับ ส่วนมะเขือเทศเนี่ย เออมะเขือเทศวะ <laughs> จิบน้ำกระเจี๊ยบหน่อยเด้เห็นไหมน้ำมะเขือเทศวะเออน้ำมะเขือเทศวะน้ำกระเจี๊ยบ มะเขืออ่อนนี่เดี๋ยวเราค่อยซอย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำไปเนาะ แล้วถ้าเราเอามะนาวบีบใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะเขียวแล้วมันจะไม่กรอบ อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง เอ่อ ถ้าผ้า หมูสามชั้นใส่มะเขืออ่อนนี่ ต้องมีผักชีฝรั่งเลยนะครับ ถ้าบอกมีผักชีฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติ เดี๋ยวเราจะเอาหมูมาสไลด์แล้วก็ สบายสบายชิวๆนั่งกินกัน เพราะว่าต้องกินก่อน <coughs> เดี๋ยวถ้ามันตรวจสุขภาพอีกทีคง ต้องอดอาหารกันบ้างละ บอกอดน้ำกระเจี๊ยบก็จะอด หลายๆอย่าง เพื่อให้ ไขมันความดันเบาหวานเนี่ยมันไอไอไม่ใช่ไอน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันลด โอเคครับ รอหมูแป๊บ เอาละครับ หมูตอนนี้หมูเราก็สุกละ เชฟก็จะปิดไฟเนาะ เดี๋ยวเอาหมูขึ้นแล้วพักไว้ ตอนเวลาเราจะหยิบของในหม้อนี่เราเอาปากเราเป่าให้ไอ ไอมันร้อนๆนี่มันออกไปก่อนนะครับ เพื่อมือเราจะได้เย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะซอยนะครับ ครับ แดดร่มลมตกแล้วก็ จะห้าหกโมงแล้วนะครับ อันนี้เชฟก็ ซอยบางๆนี่ครับ ซอยแบบแหนมนะครับ ซอยบางๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยำกันเลยนะครับ อันนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ข้าวนึ่งเชฟก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟเลยครับ ช่วงนี้ก็อากาศนี่ ร้อนมากแล้วก็ เชฟก็กลัวพายุอย่างเดียวเนาะ แล้วก็จักจั่นก็เสียงดังมากก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะ ไปครับยำกันครับ น้ำลายปุ๊แล้วเชฟก็หิวข้าวแล้วครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เสียงจักจั่นมันดังนะครับ เอาเครื่องใส่เลยครับ ไม่เสียเวลานะครับ เอาหมูใส่เลยครับ ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่นักลำนักไข่บ่มากก็ไม่ต้องใส่นะครับ คุณหมอก็สั่งห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนู่นห้ามนี่เราก็ฟังครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ น้ำปลาครับ <laughs> ถ้าไปตรวจแล้วไม่ผ่านเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนะครับ มะนาวครับ <laughs> ไม่มีอะไรยากหรอก <laughs> อืม เดี๋ยวเชฟก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมหน่อยถ้าใกล้วันไปหาคุณหมอเนี่ย เดี๋ยวต้องลดแอลกอฮอล์ก่อน เพราะว่าเชฟลดแอลกอฮอล์ได้เชฟไม่กินก็ได้นะ แอลกอฮอล์เนี่ย โอเคครับ ค่อยๆคนนะครับ อย่าคนแรงเดี๋ยวมันจะเละด้วยกันไปหมดนะครับ เดี๋ยวเชฟขอคนแป๊บนึงนะครับ ค่อยๆคนนะครับ คนเบาๆนะครับ ให้มันเข้ากันดีๆนะครับ เป็นกับแกล้มเป็นกับข้าวสุดยอดเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ เชฟก็คือสไตล์เชฟนะครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วย ก็จะทำเป็นกับข้าวเกิ่งหนึ่ง กับแกล้มเกิ่งหนึ่ง และอย่าลืมนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ทาง YouTube ให้เชฟด้วยนะครับ ช่องเชฟโหน่งกินเที่ยว ต้องรสจัดหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นหมูสามชั้นนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ สีสันสวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวด้วยกันครับ แล้วก็จิบน้ำกระเจี๊ยบไปด้วยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ พล่าหมูสามชั้นมะเขืออ่อน แซ่บๆครับ กินกับข้าวนึ่งร้อนๆ แล้วก็ผักกับครับ นี่เป็นต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง ผักไผ่นะครับ หรือผักไผ่วะสะระแหน่ครับหอมด่วนหอมด่วน กับเมืองเฮาก็คือหอมด่วนเนาะ ครับ กินกับน้ำกระเจี๊ยบครับ น้ำกระเจี๊ยบเชฟหนุ่ม อันนี้เป็นหอมด่วนนะครับ เอาหอมด่วนแต่งหน้าครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันครับ